ทุกคนพร้อมจะขึ้น roller coaster นี้หรือยังคะ เพราะเอมบอกเลยว่าเดือนตุลาคมนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เราจะทะยานสูงสุดขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะลงมากันแบบเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมกาย เตรียมใจให้พร้อม แล้วก็ดูคลิปนี้กันต่อเลยค่ะ ว่ามีอะไรที่เราควรจะต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวบ้างสำหรับเดือนตุลาคมปี 2022 ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Beloved Witch กับเอมนักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ที่ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าในเดือนตุลาคมเราจะมีทรานสิตอะไรบ้าง มีดาวเคลื่อนอย่างไรบ้าง และจะส่งผลอะไรกับเราบ้างนะคะ พร้อมกับแต่ละลัคนาค่ะ เราจะมีการโฟกัสอะไรเป็นพิเศษไหมในช่วงเดือนนี้ ซึ่งเอมจะไปบอกไว้ในช่วงท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มกันค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะพร้อมกับกดปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ เริ่มแรกของเดือนค่ะ วันที่ 2 ตุลาคม ดาวพุธของเราค่ะ จะเริ่มทำหน้าที่เดินหน้ากลับมาอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เดือนกันยายนเกือบทั้งเดือนนะคะ เขาได้ทำหน้าที่ถอยหลังไป ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นเองไม่แนะนำให้ทุกคน ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะซื้อรถนะคะ เดินทางไกลๆหรือว่าทำเอกสารสำคัญสำคัญค่ะ แต่หลังจากวันที่ 2 ตุลาคมนี้เราสามารถเริ่มกลับมาทำได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับ miscommunication นะคะ การเจรจาสื่อสารกันที่ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นในกันยายน หรือการเดินทางที่ติดขัด delay ต่างๆนะคะ ในช่วงเดือนนั้นก็จะหมดไปค่ะหลังวันที่ 2 ตุลาคม เลยถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนที่ดีมากๆค่ะสำหรับใครก็ตามเนาะที่โฮไว้ว่าเอ๊ะยังจะซื้อ iPhone รุ่นใหม่ดีไหมนะพอตอนที่มันปล่อยมาช่วงนั้นดาวมันถอยหลังเนาะก็ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นะคะ หลังจาก 2 ตุลาคมเป็นต้นไปเราไม่ได้ยินข่าวอะไรที่ไม่ดี หรือไม่มีใครมารีวิวว่าแบบมันแย่หรืออะไรประมาณนี้เนาะก็ลองเริ่มที่จะ consider นะคะตัดสินใจที่จะซื้อตัวนี้ใหม่ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ต่อให้ดาวมันเคลื่อนหน้าก็จริงเนาะดาวพุธนะคะจะทำมุม opposition นะคะกับดาวพฤหัสค่ะที่อยู่ในบริเวณของต้นราศีเมษเนาะมันก็จะทำให้ค่ะช่วงนี้ถึงเป็นช่วงที่ดีต่อการตัดสินใจหลายๆอย่าง แต่ว่าไม่ได้เป็นช่วงที่ดีที่สุดในการตัดสินใจในเรื่องของการเงินอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้จริงๆทั้งเดือนเลยแหละเอ็มจะบอกได้เลยว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินจะต้องฝากทุกคนนะคะระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะอาจจะยังไม่ลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่ใช้จ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยเกินตัวเนาะอาจจะต้องฝากระมัดระวังในเรื่องของ financial ความมั่นคงแล้วก็เรื่องการเงินด้วยค่ะ ต่อมาวันที่ 9 ตุลาคมค่ะ ดาวพลูโตจะกลับมาเคลื่อนหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเดินหน้าหลังจากที่เขาถอยหลังไปประมาณ 6 เดือนค่ะโดยเขาจะเริ่มเดินหน้าที่ 26 องศาในราศีมังกรเนาะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งการที่เขากลับมาเดินหน้าปกตินั้นเนี่ยก็จะทำให้พลังงานของดาวพลูโตกลับมาทำหน้าที่ได้ดีขึ้น ดาวพลูโตคืออะไรนะคะ ดาวพลูโตคือดาวของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดาว transformation ดาวการเกิดการตายเนาะ ดาวเกี่ยวข้องกับ karmic lesson หรือว่าเกี่ยวข้องกับ psychological lesson ก็คือเรื่องราวบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับจิตใจเราด้วยนะคะ โดยการที่เขากลับมาเดินหน้านะคะ ให้ทุกคนนึกภาพเหมือนว่ามีหนุ่ม emo punk rock คนเดียวนะคะ เดินผ่านไปที่ไหนก็ตามนะคะ คนรอบตัวจะแบบเฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย มันมีพลังงานอะไรสักอย่างหรือว่ารู้สึกได้ถึงพลังงาน a little bit creepy พลังงานที่มันน่ากลัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็พอเดินผ่านไปเนาะจากที่ดอกไม้นะคะ มันสดใสงดงามอยู่ดอกไม้ก็อาจจะเหี่ยวลงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งถามว่ามันน่ากลัวขนาดนั้นไหมก็ไม่เนาะ อันนี้คือการที่เอมเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพเฉยๆค่ะ แต่ว่าเนี่ยแหละเหมือนกัน การที่ว่าดาวพลูโตนะคะ มันกลับมาเดินหน้าเนี่ย มันก็จะทำให้เขากลับไปรื้ออะไรก็ตามที่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นอะให้หายไปนะคะ มันเลยเป็นผลที่ว่าทำไมเขาถึงเป็นดาวของการตายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่มันไม่ belong ไม่ควรจะต้องอยู่กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคนรักหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย การที่ดาวพลูโตมันเดินหน้าเนี่ย ดาวพลูโตมันก็จะไปถอนนะคะ ถอนรากถอนโคนไปล้างตรงนั้นออกเนาะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นให้มันดีขึ้นต่อไปในอนาคตนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนาะเวลามนุษย์เราเจอการเปลี่ยนแปลงหรือมีการที่แบบว่ามีอะไรหายออกไปจากชีวิตอะไรเงี้ยเนาะ อย่างเช่นว่าเราต้องเลิกกับแฟนหรือว่าเราต้องเปลี่ยนงานใหม่หรือมันมีอะไรหล่นหายไปในชีวิตเนี่ยเราไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเนาะแต่จริงๆแล้วนะคะ ดาวพลูโตเนี่ยมันก็ยังเป็นดาวของการเกิดด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องใหม่ๆดีๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกทีนึงค่ะ สรุป transit นี้มันอาจจะฟังดูค่อนข้างลึกลับ หรือว่าค่อนข้างเป็นในเชิงจิตวิทยานิดนึงก็เพราะว่าดาวพลูโตเขาเป็นดาวจิตวิทยาเนาะแต่ก็คือการที่มันเคลื่อนเดินหน้านะคะมันก็จะไปเอาอะไรที่มันไม่ใช่ของเราออก และบางทีมันก็จะทำให้เราได้อะไรใหม่ ๆ เข้ามาทดแทนเช่นเดียวกันค่ะ แต่ตอนที่มันออกเราอาจจะมองว่ามันไม่ดีเฉยๆ ซึ่งนะคะมันจะไม่ได้ส่งผลกับทุกคนขนาดนั้นด้วยความที่ว่าดาวพลูโตมันเป็นดาวใหญ่เนาะมันจะส่งผลกับคนที่มีดาวนะคะ อยู่ในราศีมังกรช่วงประมาณ 20 นะคะถึง 29 องศา ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีดาวอะไรที่อยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะคะ จะโดนกระทบหนักที่สุดเลยเนาะรวมถึงคนที่มีดาวอะไรก็ตามอยู่ในราศีเมษตุลแล้วก็กรกฎในองศาประมาณที่ 20-29 เช่นเดียวกันเนาะเราก็จะได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวพลูโตเคลื่อนหน้าในครั้งนี้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นติดๆกันเลยค่ะ วันที่ 10 ตุลาคมเราจะมีพระจันทร์เต็มดวงกันในราศีเมษนะคะที่ 16 องศา ซึ่งการที่มีพระจันทร์เต็มดวงในราศีเมษนะคะ ทางโหราศาสตร์ตะวันตกจริงๆจะมองว่าวันนี้เป็นวันเหมือนปีใหม่วันเริ่มต้นใหม่ของรอบปีใหม่ด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ็มจะแนะนำให้ทุกคนนะคะทำการ manifest เกี่ยวข้องกับปี 2023 ไปเลยค่ะ ว่าในปีรอบปีถัดไปเนี่ยเราต้องการอะไรบ้างเนาะกับตัวเราเองนะคะ ให้ครั้งนี้เป็นการ manifest เพื่อตัวเราจริงๆ เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นยังไงนะคะ เราอยากจะให้มีอะไรดีๆกับตัวเองเกิดขึ้นบ้างเนาะจะไม่ได้ถึงขั้นแนะนำว่าโอเคอยากให้เป็น manifest เรื่องเงินนะ เรื่องความรักนะ เรื่องงานนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นภายนอก อยากให้ทุกคนนะคะกลับมา manifest ให้ตัวเองอย่างแท้จริง เพราะว่าเมษเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับตัวเองค่ะ มี myself and I เพราะฉะนั้นแล้วให้เป็นการ manifest ให้ตัวเองมากกว่าว่าอยากให้มีเรื่องราวอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือให้ตัวเองดีขึ้นหรือพัฒนาขึ้นไปในด้านไหนนะคะ รวมถึงค่ะในช่วงวันที่ 10 บวกลบหน้าหลัง 3-5 วันนี้นะคะ ทุกคนจะหันกลับมาสนใจตัวเองมากขึ้นเนาะเรากลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะคนแก๊งลัคนาเมษหรือว่าราศีเมษด้วยนั่นเอง ก็เลยถือว่าเป็นช่วงเวลานะคะ ที่ได้กลับมาทบทวนอะไรต่างๆ กับตัวเราเอง เพื่อที่จะเตรียมพร้อมให้มีเรื่องราวดีๆนะคะ เกิดขึ้นในระยะเวลา 1 ปีหลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะ จากนั้นค่ะวันที่ 11 ตุลาคมเราจะมีดาวพุธนะคะเคลื่อนเข้าราศีตุลซึ่งจริงๆแล้วนะคะในเดือนกันยายนที่ผ่านมาดาวพุธได้เคลื่อนเข้าราศีตุลไปแล้วเนาะแต่ว่าเขาถอยหลังค่ะแล้วเขาก็เพิ่งเลยเดินกลับมาที่เดิมอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากลองดูดวงตัวเองคร่าวๆว่าในช่วงวันที่ 11 เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างไหมโดยที่เรานะคะสามารถย้อนไปดูในช่วงประมาณต้นกันยายนได้ค่ะว่าช่วงนั้นอ่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างใน topic หรือ area ที่เกี่ยวข้องกับการพูดจานะคะการสื่อสารเนาะการเดินทางหรือว่าการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหรืออาจจะทำให้ conversation ที่มันเคยเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนตอนต้นเดือนนั้นน่ะวนกลับมาอีกครั้งนึงในช่วงวันที่ 11 นี้ก็ได้นะคะเพราะว่าดาวมันมาตรงนี้แล้วรอบนึงเนาะแล้วมันก็ถอยกลับไปนะคะแล้วมันก็กลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้นเรื่องราวเดิมๆตอนนั้นนะคะมันจะวนกลับมาที่เดิมเสมอนะคะหรือว่าอาจจะมีอะไรที่ตอนนั้นเหมือนจะค้างไว้นะคะแล้วยังทำไม่เสร็จมันก็จะวนกลับมาตอนนี้ให้เราได้ทำเสร็จต่อเหมือนกันมากไปกว่านั้นนะคะการที่ดาวพุธเนี่ยมันเคลื่อนเข้าสู่ราศีตุลซึ่งตุลเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะ relationship การประนีประนอมมันก็จะทำให้คำพูดของเราดีขึ้นนะคะสามารถพูดจาประนีประนอมนะคะแบบว่าหวานๆได้มากขึ้นโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีความรักนะคะการเจรจากับคนรักก็จะเจรจากันไปในทางที่ดีขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นรู้สึกว่าเมื่อเราทำอะไรหรือว่าเราพูดอะไรเนี่ยเราเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งได้มากขึ้นแล้วก็สามารถประนีประนอมกันได้มากขึ้นด้วยฉะนั้นสำหรับคนนะคะที่ต้องทำเอกสารนะคะเกี่ยวข้องกับสัญญานะคะหรือว่ากฎหมายหรือว่างานอะไรก็ตามที่มันต้องเจรจาประนีประนอมหรือว่าหาตรงกลางกับฝ่ายอื่นเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะที่จะทำงานการตรงนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะว่าดาวพุธมันเป็นใจกับเรามากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะในช่วงราวๆกลางเดือนเนี่ยอาจจะไม่ได้มี transit อะไรมากเนาะเพราะฉะนั้นเราจะกระโดดนะคะไปวันที่ 23 ตุลาคมเลยค่ะโดยเราจะมีดาวศุกร์ค่ะเคลื่อนเข้าราศีพิจิกซึ่งมันเปรียบเหมือนกับการที่ช่วง roller coaster ของเรากำลังจะไหลลงเลยค่ะ
No! No! Oh shit!
การที่ดาวศุกร์ค่ะเคลื่อนเข้าราศีพิจิกเนี่ยมันก็เลยเปรียบเหมือนกับการที่ปกติเราแต่งตัวแบบชุดสีชมพูน่ารักน่ารักแบ๊วๆหน่อยอะไรเงี้ยเนาะเปลี่ยนแปลงมาแต่งตัวในเชิงว่าแบบใส่สีดำมากขึ้นเริ่มขีดขอบตาหนาๆนะคะเริ่มซีเรียสเริ่มจริงจังเริ่มดุขึ้นเริ่มมีพลังงานที่ tense มากขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์อ่ะเขาไม่ได้ชอบที่จะอยู่ในพิจิกขนาดนั้นแต่การที่มันมาเข้ามาตรงเนี้ยค่ะมันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือมันทำให้มีการที่ว่าเรามองโลกบางอย่างลึกลงไปมากขึ้นจากที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยมองเนาะยกตัวอย่างเช่นนะคะในเรื่องของการเงินปกติเราอาจจะมองว่าโอเคความเชื่อทางการเงินเราเป็นในลักษณะนี้นะเป็นในการที่ว่าเราคิดว่าเงินคือ value แบบนี้แต่การที่ดาวมันเข้าราศีพิจิกค่ะมันอาจจะทำให้เราอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงทางความเชื่อเกิดขึ้นได้หรือ value ทางเงินนะคะหรือ value ทางชีวิตเราอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปความรักก็เช่นกันค่ะต่อให้ดาวพุธมันจะเคลื่อนเข้าสู่ราศีตุลที่มันจะทำให้เราสามารถเจรจาพูดคุยกับคนรักเราได้มากขึ้นเนาะหรือคนที่เรามีความสัมพันธ์ก็ตามแต่การที่ดาวศุกร์เคลื่อนเข้าราศีพิจิกเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เราคิดมากขึ้นให้เราหาคำตอบกับตัวเองมากขึ้นว่าเฮ้ยความรักที่เรามีครั้งเนี้ยมันใช่ป่าวะหรือว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือเราจะต้องหาจุดเนี้ยว่ามันมีอะไรลึกๆข้างในหรือเปล่า มันจะทำให้ทุกอย่างอ่ะมันลึกลงไปมากขึ้นคาบของความเป็นพิจิกของเอมเนี่ยมันคือเหมือนอะไรที่เป็นหลุมดำๆนั่นแหละแล้วก็อะไรก็ตามที่เหมือนเป็นความสวยความงามอ่ะอยู่ที่เราอยู่บนฟ้าลอยอยู่ข้างบนเนี่ยมันลงไปในหลุมนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะต้องหา deep meaning หรือว่าหาอะไรที่มันลึกมากขึ้นจริงๆจะมองได้ว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะ challenge ในเชิง psychological เลยแหละก็คือมันจะค่อนข้างเป็นบททดสอบหรือเป็นบทเรียนเกี่ยวข้องกับจิตใจมากๆเอมเลยได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าเดือนนี้มันเปรียบเทียบเหมือนกันที่มันขึ้น roller coaster มาน่าจะดีมั้งน่าจะไม่ได้ยากกลัวอะไรแต่อยู่ดีก็ปุ๊บโดดลงไปทันทีเลยอะไรเงี้ยนะคะ ตั้งแต่เริ่มที่ว่าดาวศุกร์นะคะมันเข้าราศีพิจิกปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้พลังงานของความเป็นพิจิกพลังงานของ transformation พลังงานของเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มากๆเลยในเดือนนี้เพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่เป็นลัคนาราศีตุลหรือว่าพฤษภก็ตามเนี่ยช่วงนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากๆสำหรับชีวิตเรานะคะโดยอย่างลัคนาพฤษภนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เยอะมากในเรื่องเกี่ยวข้องกับคนรักความรักความสัมพันธ์หรือลัคนาตุลนะคะก็อาจจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้เลยอาจจะฝากระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินในช่วงนี้นะคะเลยอยากจะฝากทั้งสองลัคนานี้ค่ะระมัดระวังใน topic 2เรื่องนี้ที่เอมบอกไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ roller coaster ของเราก็ยังอยู่ในช่วงที่ไหลลงมานะคะเพราะว่าเราจะมีวันสุริยุปราคาเดือนมืดนะคะเกิดขึ้นในวันที่ 25 นี้ถือว่าเข้า Eclipse Season นะคะรอบที่ 2 ของปีค่ะถือเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นมากๆเพราะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดเลยค่ะในรอบปีทุกครั้งค่ะที่มี Eclipse Season เนาะไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นปีหรือช่วงปลายปีนะคะมันจะมีอะไร something change จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่ไม่ belong อยู่กับเราแล้วอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ควรจะอยู่กับเราแล้วนะคะมันก็จะหายไปค่ะแล้วก็อะไรก็ตามที่มันควรจะอยู่กับเราหรือมันควรจะต้องเข้ามาในชีวิตเรามันก็จะเข้ามาเปรียบเหมือนกับการที่ว่าจักรวาลนะคะเขาตบตบตบอะไรที่มันไม่ใช่เอาออกไปได้ละอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าอะไรที่มันจะใช่เขาก็จะส่งเข้ามาให้เรากลับมาใน track เดิมนะคะเส้นทางเดินเดิมที่เราควรจะต้องเดินไปเพราะฉะนั้นแล้วมันเลยเป็นช่วงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากค่ะปกติแล้วจะมีสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาก็ตามเนาะซึ่งมันจะมาด้วยกันเสมอนะคะเอ็มจะเจอเรื่องของการเลิกรานะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นงานนะคะเรื่องราวชีวิตเนาะมีเรื่องของการย้ายบ้านหรืออะไรเงี้ยนะคะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะมากๆเพราะฉะนั้นนะคะก็จะฝากทุกคนนะคะเกาะ roller coaster นี้ไว้อย่างแน่นๆเลยนะคะหรือนะคะถ้าเกิดว่าใครก็ตามเนี่ยที่รู้สึกว่าเกาะเนี่ยไม่น่าจะได้แล้วก็แนะนำให้ปล่อยมันไปเนาะเราจะได้รู้สึก at ease at peace นะคะก็คือให้เรารู้สึกสบายมากขึ้นเนาะเพราะว่ายังไงถ้าเกิดมันมีอะไรที่ต้องออกไปจากชีวิตเราช่วงนี้นะจักรวาลเขาจะตัดออกไปให้แน่นอนทีนี้นะคะเอ็มเพิ่มเติมว่าสำหรับบางคนมันอาจจะฟังดูเฮ้ยน่ากลัวจังแปลว่าเราจะเลิกกับแฟนช่วงนี้หรอหรือว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันน่ากลัวเกิดขึ้นช่วงนี้หรอนะคะ เอ็มอยากจะบอกไว้เหมือนกันค่ะว่าอย่างหนึ่งของจักรวาลคือถ้าอะไรที่มันไม่ใช่เนี่ยมันจะออกมาให้เห็นชัดเลยแหละในช่วงนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอะ take ช่วงเวลาช่วงนี้นะคะของสุริยุปราคาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเป็น milestone เอาไว้เหมือนเป็น checklist ให้กับชีวิตเราอะว่าถ้าเกิดว่ามันใช่นะมันจะต้องอยู่กับเราต่อไปได้นะมันจะต้องผ่านช่วงนี้ไปได้นะมันจะต้องไม่มีปัญหาอะไรนะคะหรือต่อให้มันมีปัญหาอะไรเราจะต้องเจรจาพูดคุยหรือแก้ไขปัญหามันได้แต่ถ้าเกิดว่ามาถึงจุดตรงนี้แล้วมันกลายเป็นเหมือนจุดจบแล้วเนี่ยก็ให้เราเป็น checklist ได้เลยว่าอ่ะอันนี้อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ belong กับชีวิตเราหรือมันอาจจะยังไม่ได้ deserve กับชีวิตเราเพราะฉะนั้นให้กอดสิ่งนั้นแน่นๆนะคะแล้วพร้อมที่จะปล่อยมันไปเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งโฮมันไว้อะเหมือนแบบเราเกาะ roller coaster แต่ว่าเราไม่ยอมปล่อยมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้เนี่ยแรงของฟิสิกส์หรืออะไรก็ตามแล้วแรงจักรวาลเนี่ยมันทำงานไม่สมดุลนะคะเดี๋ยวเราไปพยายาม force พยายามบังคับในสิ่งที่มันไม่ควรต้องอยู่ในชีวิตเราแล้วเนี่ยให้มันมาอยู่กับเราเนี่ยมันก็จะเกิดให้พลังงานเนี่ยมันมี conflict มากขึ้นแล้วก็จะทำให้ชีวิตเราอะมันกลายที่ว่ามันจะควร smooth ไปเพราะหลังจากนี้เวลาเราลง roller coaster มามันก็จะไปของมันแล้วเนาะมันก็จะไม่ได้มีอะไรยากแล้วค่ะแทนที่มันจะไป smooth ของมันเนี่ยมันก็จะมีการติดขัดมากขึ้นในอนาคตได้เพราะฉะนั้นเอ็มก็อยากจะฝากทุกคนไว้เหมือนกันค่ะว่าอะไรที่มันไม่ใช่ก็ให้ปล่อยมันไปในช่วงนี้นะคะจากนั้นวันที่ 28 ตุลาคมค่ะดาวพฤหัสของเราเนาะเขาถอยหลังอยู่ค่ะและเขากำลังจะถอยหลังกลับเข้ามาในราศีมีนอีกครั้งหนึ่งซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่คนจะเริ่มกลับมา emotional กันอีกครั้งจากการที่มันถอยหลังตอนแรกอยู่ในราศีเมษอารมณ์ความโกรธความร้อนความ anger ความไม่สบายใจเนี่ยมันอยู่ในใจของทุกคนเยอะมากแต่พอมันเริ่มถอยเข้าราศีมีนค่ะเราจะเริ่มกลับมานิ่งขึ้นอีกครั้งนะคะกลับมาเข้าใจกับตัวเองอีกครั้งแล้วก็กลับมาอยู่กับเรื่องอารมณ์แล้วก็เรื่อง emotional ที่อยู่ใน deep ในหัวใจเราอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่จะได้เรียนรู้ตัวเองอย่างแท้จริงในระดับลึกนะคะในระดับ subconscious เลยจะเป็นช่วงเวลาที่จะแนะนำให้ทุกคนกลับมาทบทวนเรื่องราวตัวเองนะคะกลับมาอยู่กับอารมณ์ตัวเองถ้าเกิดว่าเราสามารถนั่งสมาธิได้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆในช่วงนี้เลยเพราะมันจะทำให้เรามี intuition ที่มากขึ้นแล้วก็มี self awareness ที่มากขึ้นด้วยและช่วงสุดท้ายของเดือนค่ะวันที่ 30 ตุลาคมเราจะมี 2 เหตุการณ์ใหญ่ๆด้วยกันค่ะตัวเหตุการณ์แรกเลยนะคะก็คือการที่ดาวอังคารถอยหลังในราศีเมถุนตั้งแต่องศาที่ 25 ไปจนถึงองศาที่ 8 ในวันที่ 13 มกราคมค่ะซึ่งนะคะการที่ดาวอังคารถอยหลังแบบนี้ปกติมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะในช่วงระยะเวลา 2 ปีมันก็จะมีครั้งหนึ่งใหญ่ๆนะคะแต่ครั้งนี้ค่ะมันไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าการที่ดาวอังคารถอยหลังในราศีเมถุนแบบนี้นะคะครั้งล่าสุดมันคือปี 1943 ก็คือช่วงที่มีเรื่องของสงครามโลกนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตแล้วมันได้มีดาวเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะโอกาสที่มันจะมีอะไรเรื่องราวเดิมๆมันก็อาจจะกลับมาได้เช่นเดียวกันอย่างที่เอ็มได้พูดไปตอนต้นคลิปเนาะว่าตอนแรกนะคะดาวพุธมันเคลื่อนมาตำแหน่งนี้แล้วแล้วมันจะกลับมาอีกรอบนึงเพราะฉะนั้นเราสามารถดูดวงให้ตัวเองได้เลยแหละว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงนี้เช่นกันนะคะกับการที่ว่าดาวอังคารมันได้ถอยหลังในราศีเมถุนนะครั้งล่าสุดก็ตอนสงครามโลกครั้งที่2เพราะฉะนั้นโอกาสที่พลังงาน เดิมๆอะไรเดิมๆนั้นนะคะโอกาสที่จะกลับมาเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งโดยเอมขอ disclaimer เลยเนาะว่าเอมไม่ได้พูดว่ามันจะมีสงครามโลกเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพลังงานเดิมๆของเอมหมายถึงว่าพลังงานของความร้อนนะคะความทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกันทางการเมืองการแบ่งแยกกันการต่อสู้กันด้วยเทคโนโลยีนะคะหรือความรู้อะไรต่างๆพวกนี้นะคะจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งและอาจจะเกิดเป็นสเกลใหญ่ที่มากกว่าแค่ตัวเราเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองในเรื่องของโลกเนาะสถานการณ์โลกนะคะก็จะเห็นเลยว่าช่วงนี้คนก็จะค่อนข้าง conflict นะคะกันเยอะในเรื่องของความคิดความรู้เรื่องเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ความร้อนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ในอากาศเยอะมากๆเลยหรือถ้าเกิดว่าเรามองกันในเรื่องของดวงของเราแต่ละคนค่ะช่วงนี้คนก็จะเริ่มมีการทะเลาะเบาะแวงกันมากขึ้นในเรื่องของคำพูดเรื่องของความคิดแล้วก็เรื่องของการเดินทางด้วยอีกเช่นเดียวกันนะคะที่ว่าอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรที่ไม่คาดคิดเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะฝากทุกคนนะคะให้เป็นช่วงที่ใจเย็นๆเนาะทำใจสบายๆนะคะพยายามไม่ต้องเครียดเนาะแล้วก็พยายามลดอีโก้กันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเพราะอันนี้มันเหมือนการที่สมองนึงกับอีกสมองนึงมันปะมันฉะกันนะคะแบบฉันก็เก่งเธอก็เก่งเพราะฉะนั้นเราเก่งกันทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครอะไรเงี้ยทั้งที่แบบว่าทั้งคู่ก็อาจจะถูกในแบบของเขาเองเพราะฉะนั้นแล้วพยายามไม่ไฟพยายามไม่สู้พยายามใจเย็นๆที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะจริงๆช่วงนี้เอลค่อนข้างจะเป็นห่วงเหมือนกันเนาะเพราะอย่างที่บอกไปว่าครั้งที่แล้วที่ดาวมันถอยอะค่ะเหตุการณ์มันไม่ค่อยน่ารักเลยแหละโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอีกมันก็เลยมีแต่ถามว่ามันถึงขั้น 100% ไหมที่มันต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมจะมีสงครามโลกครั้งที่3ไหมก็ไม่ได้สามารถที่จะ confirm ขนาดนั้นได้แต่ว่าพลังงานเดิมๆแบบนั้นมันจะกลับมาขึ้นอีกครั้งก็เลยอยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองระมัดระวังตัวเองรวมถึงอีกอย่างหนึ่งค่ะเมถุนนั้นเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะที่เป็นสองข้างเนาะไม่ว่าจะเป็นปอดแขนขาไตต่างๆเนาะหรืออะไรก็ตามที่มันมาสองข้างเพราะฉะนั้นแล้วด้วยการที่ดาวอังคารนะคะดาวความร้อนเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่เมถุนแล้วมันกำลังเริ่มถอยหลังเนี่ยก็อาจจะทำให้ช่วงนี้นะคะอวัยวะร่างกายเราต่างๆที่เป็นสองข้างนะคะอาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยหรือไม่สบายเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าปกติด้วยเพราะฉะนั้นต้องฝากระมัดระวังมากๆเลยค่ะอย่างเรื่องของปอดตอนที่เราทราบกันช่วงที่ผ่านมาเราก็จะมีเรื่องของโควิดเนาะที่มันจะเข้าไป attack นะคะทำร้ายตรงๆเลยกับเรื่องปอดเหมือนกันกับการที่เขาถอยหลังรอบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการที่ว่าเราฝากระมัดระวังเรื่องของโควิดอีกครั้งหนึ่งเนาะหรือโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนะคะที่มาแล้วมันมากระทบกับเรื่องปอดตรงๆนะอาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยใหม่ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นอวัยวะสองข้างที่ไม่ใช่ปอดด้วยก็ได้เช่นเดียวกันฉันก็จะฝากทุกคนระมัดระวังตรงนี้กันด้วยค่ะและสุดท้าย transit ของวันที่ 30 ตุลาคมอีกอันนึงค่ะก็คือการที่ดาวพุธออกจากราศีตุลนะคะเคลื่อนเข้าสู่ราศีพิจิกกันอย่างเต็มที่เลยค่ะก็เลยเป็นการจบเดือนนี้นะคะด้วยความ tense เนาะด้วยความตึงนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาของการหาความจริงหรือหาข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างด้วยเพราะดาวพุธค่ะดาวความคิดเนาะการพูดการเจรจาสื่อสารเวลาเขาเข้าไปในราศีพิจิกแล้วเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนคือคนจะเริ่มพูดจาเหน็บแนมกันมากขึ้นนะคะคำพูดมันจะมีความเป็นพิจิกก็คือมีความแบบว่ามีความ dark มีความเหน็บแนมคล้ายๆกับตอนที่ดาวศุกร์เข้าราศีพิจิกอย่างตอนต้นที่เอ็มได้บอกไปค่ะมันก็จะทำให้แบบว่าความรักเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเราหา ความหมายดีๆของความรักมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นเนาะเหมือนกันกับการที่ดาวพุธค่ะดาวของการพูดเจรจาและความคิดเข้าสู่พิจิกแล้วก็จะคิดลึกขึ้นนะคะคิดมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้คำพูดของเราเนี่ยมันมีความแรงนะคะมีความ tense แล้วก็มีการเหน็บแนมกันมากขึ้นด้วยฉะนั้นก็ต้องฝากระมัดระวังตรงนี้ในช่วงนี้ด้วยแต่ข้อดีของเขานะคะก็มีอยู่เช่นเดียวกันก็คืออาจจะเป็นช่วงที่ทำให้เรานะคะมีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดบางอย่างหรือว่าเข้าใจ topic อะไรที่มันยากแล้วเราไม่เคยเข้าใจมาก่อนก็ได้เนาะเช่นนะคะบางคนอยากเรียนเขียนโค้ดมากเลยแต่โอ๊ยไม่เคยเข้าใจสักทีนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ได้ที่ทำให้เรานะคะได้เรียนเรื่องราวต่างๆที่ยากพวกนั้นนะได้อย่างง่ายขึ้นนะคะรวมถึงเนาะสำหรับบางคนที่สนใจเรื่องของจิตวิทยานะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีมากที่เหมาะสมกับการเริ่มเรียนจิตวิทยาด้วยเพราะมันจะทำให้เราเข้าใจตรงนี้ได้ลึกมากขึ้นเพราะพิจิกคือราศีของจิตวิทยาด้วยนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะสรุปสำหรับเดือนตุลาคมนี้ที่ผ่านมาเรียมเล่าให้ทุกคนฟังนะคะมันเป็นเพียง guideline เนาะว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างกับดาวแล้วก็จะมีพลังงานประมาณไหนเพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นกับบางคนก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นกับบางคนก็ได้นะคะสามารถนำตรงนี้ไปใช้เป็น guideline แล้วก็ระมัดระวังธีมที่คล้ายๆกันกับเรื่องที่เอ็มเล่าให้ฟังเนาะว่าดาวหนึ่งดาวราศีหนึ่งราศีนะคะมีเรื่องราวเยอะมากๆเป็น10อย่างเป็นร้อยอย่างเลยเพราะฉะนั้นอาจจะไล่ให้ไม่หมดนะว่ามีอะไรบ้างนะคะแต่ว่าโฟกัสหลักๆจะเป็นประมาณนั้นค่ะร่วมกันนะคะกับการที่ว่าเดือนนี้มันอาจจะฟังดูน่ากลัวหน่อยนะคะว่าทำไมพลังงานมันดุจังใช่จริงๆเอ็มก็สารภาพนะคะด้วยความที่เราเป็นนักโหราศาสตร์ตะวันตกเอ็มจะบอกเหมือนกันว่าเดือนตุลาคมนะคะไม่ธรรมดาเลยเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่น่าจับตามองที่สุดเลยนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรบ้างฉันจะฝากทุกคนระมัดระวังตัวนะคะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของทุกคนด้วยเน้นย้ำอีกครั้งว่าอะไรที่ไม่ใช่แล้วมันควรจะต้องออกไปนะคะมันก็จะได้ออกไปในเดือนนี้แหละเนาะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนนะคะอยู่ในจิตใจอยู่ในความคิดที่ว่า I get what I deserve ฉันจะได้รับในสิ่งที่ฉันสมควรเพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่เราไม่สมควรมันก็อาจจะหลุดหายไปตามทางได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนอันนี้นะคะเอ็มขึ้นไว้ให้ตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะคร่าวๆของแต่ละลัคนาค่ะว่าในเดือนนี้จะเกิดขึ้นอะไรบ้างแล้วก็จะมีเรื่องราวอะไรเป็นโฟกัสหลักของเราบ้างนะคะก็สามารถหาลัคนาของเราได้เลยนะคะแล้วก็เน้นย้ำว่าเป็นลัคนาไม่ใช่ราศีเนาะเพราะการดูโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะเราจะดูลัคนาของเราเป็นหลักค่ะถ้าเกิดใครยังไม่ทราบลัคนาของเรานะคะว่าเราเป็นลัคนาอะไรเอ็มได้แนบลิงก์ที่สอนดูลัคนานะคะไว้ให้ข้างล่างเนาะสามารถไปลองดูคลิปนั้นก่อนเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็กลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในช่องนี้นะคะของเอมจะใช้ลัคนาในการดูดวงทั้งหมดเลยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะไม่ freak you out ไม่ทำให้ทุกคนกลัวนะคะแล้วก็หวังว่าสามารถเป็น guideline กับทุกคนได้เนาะไม่แนะนำให้ลงทุนนะคะไม่แนะนำให้ใจร้อนในเดือนนี้และให้ทุกคนเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมนะคะขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับเดือนตุลาคมค่ะไว้ยังไงเราเจอกันต่อคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ